ซึ่งผลิตตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นะฮะ สี่สามถึงสี่ห้า นะฮะ เจ้าอิทาก้ากระบอกนี้นะครับ ก็เท่ากับว่ากระบอกนี้เนี่ยมีอายุประมาณกว่า แปดสิบ ปีเลยนะฮะสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ J Action Guy ก่อนอื่นต้องขออภัยเพื่อนๆก่อนนะฮะ เพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ที่ติดตามรับรับชมนะครับ พอดีช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผมหายไป เพราะว่าอาพอดีคุณพ่อผมนะครับ ท่านป่วยนะฮะ ป่วยเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ แล้วก็ท่านก็ได้จากไปอย่างสงบนะครับ ที่หายไปก็ <laughs> ก็คือมันก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ทำใจอยู่นะครับ ก็ ยังไงก็เราก็ต้องสู้ต่อนะฮะ ก็ต้องสู้ต่อ วันนี้ก็เลย กลับมาทำคลิปนะฮะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ปืนในวันนี้ที่ผมเอามาทำคลิปนะฮะ ให้เพื่อนๆก็ยังเป็นปืน ก็ยังเป็นคลิปที่เอามาเทสยิงนะฮะ เพราะเป็นปืนที่ผมเคยทำคลิปรายละเอียดเอาไว้แล้วนะฮะ แต่ว่าวันนั้นไม่ได้เทส เดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกัน อ่า ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้คือ อิทาก้า นะฮะ อิทาก้า เป็นปืนขนาด จุดสี่ห้า เอ ซี พี หรือ สิบเอ็ดมม นะฮะ อิทาก้า เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่ผลิตปืนทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ ป้อนให้กับกองทัพสหรัฐในยุคสงครามนะครับ เมื่อครั้งสงครามนะฮะ เมื่อครั้งยุคสงครามเนี่ยกองทัพสหรัฐเนี่ยต้องการใช้อาวุธปืนเป็นจำนวนมากนะฮะ จึงว่าจ้างบริษัทผลิตปืนเนี่ยหลายๆบริษัทนะฮะ มาผลิต ปืนให้กับกองทัพนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมจำได้นะครับ ก็มีนี่แหละฮะ ก็มีแน่ๆละคือโคนะฮะ โค อิทาก้า นะครับ เลมิงตัน สปริงฟิลด์ ซิงเกอร์ นะฮะ ถ้าขาดอะไรไปก็ขออภัยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อิทาก้าเนี่ยผลิตป้อนสู่กองทัพสหรัฐเนี่ยเป็นจำนวนกว่า สี่แสน กระบอกนะฮะ สี่แสน กระบอก ซึ่งผลิตตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งเก้ สี่ห้า นะฮะ สี่สามถึงสี่ห้า นะฮะ เจ้า Ithaga กระบอกนี้นะครับ ก็เท่ากับว่ากระบอกนี้เนี่ยมีอายุประมาณกว่า แปดสิบ ปีเลยนะฮะ แต่เพื่อนๆดูสภาพนะครับ ยังสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะ สภาพปืนถือว่าสวยมากนะครับ สวยมาก พี่เจ้าของปืนเนี่ยเก็บ สะสมนะฮะ ดูแลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ สวยงามเลย นะฮะ เอ่อจริงๆ Ithaga เนี่ยเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะผลิตพวกปืนลูกซองหรือปืนไรเฟิลเป็นหลักนะฮะ แต่อันนี้ก็คือ มาผลิตปืนสั้นนะฮะ ปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยผลิต ให้กับกองทัพนะฮะ อเมริกา ก็เดี๋ยวผมจะลอง test Ithaga ตัวนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆได้ดู feeling ของตัวปืนกันนะครับ ไปดูกลุ่มกันนิดนึงครับ โอเค กลุ่มก็ประมาณนี้นะครับ กับ ITHAGA เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ จุดสี่ห้า เอ ซี พี ระยะ สิบ เมตรครับ ครับก็สำหรับ ITHAGA เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการ test ยิงให้เพื่อนๆได้ดู feeling ของตัวปืน แล้วก็ดูกลุ่มของปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า Ithaga กระบอกนี้เนี่ยยิงแล้วนุ่มมือมากเลยนะฮะ เพื่อนๆนุ่มมือมาก recoil ค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับ เด้วยอายุปืนขนาดนี้นะฮะกว่า แปดสิบ ปี ถือว่าเป็นปืนที่ยิงได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับ ฝากกดติดตามช่อง J Action Guy ไว้นะครับประเดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมมีปืนกระบอกใหม่เข้ามา หรือเป็นปืนเก่าที่ผมยังไม่ได้เทสยิงแล้ว ได้มีโอกาสนำกลับมาเทสยิงเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ